มีคนถามผมบอกว่า Content Creator กลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ยอดนิยม เพราะทำไมไม่ท่านผู้ชมครับ สามารถสร้างทั้งชื่อเสียงและรายได้ เป็นใบเบิกทางสู่การทำธุรกิจได้อีกด้วย บางคนที่ดังมากๆ ก็ยังก้าวไปอีกขั้นสู่เป็นขั้นอินฟลูเอนเซอร์ไลฟ์สดชั่วโมงหนึ่งได้เงินเป็นหลักล้าน ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าคนไทยเนี่ยนะมีอัตราการเข้าสู่อินเทอร์เน็ตเนี่ยท่านผู้ชมทายได้กี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งโคตรสูงเลย แล้วมีช่องทางโซเชียลมีเดียมากถึง ห้าสิบ ล้านคน เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประชากรทั้งประเทศ คนไทยที่เข้าสู่โซเชียลมีเดียและเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนั้นติดอันดับโลกเลยนะฮะ ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินหนึ่งหรือไม่ว่าจะเกินหนึ่งในห้าหรือหนึ่งในสิบของโลกเลย เมืองไทยท่านผู้ชมครับก็เลยกลายเป็นแดนสวรรค์ที่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเปลี่ยนชีวิตคนที่ปกติอยู่ประเทศตัวเองก็เป็นคนธรรมดาธรรมดามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์รายได้มหาศาลที่ไทย ที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับ ความเอ็นดูคนไทยหลายคนรู้สึกปลื้มใจ ถ้ามีคนต่างชาติหัดพูดภาษาไทย และทำกิจกรรมเงอะเงอะงะงะซึ่งน่ารำคาญแต่ยังมองว่าน่ารักดี และคนไทยก็ขี้สงสารเหมือนใครมาเหมือนแน็กชาลี มันก็เลยเกิด content creator อย่างกามินอีรุ่งริ่งเนี่ยเข้ามากอบโกย ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่ออีกว่าอีกามินนั้นคือหนึ่งในตัวละครของขบวนการเข้ามาสูบเงินสูบทองของคนไทยที่โง่ๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าเป็น teaser ให้ไม่ลงลึกแต่ถ้าจะฟังลึกจริงๆให้รอวันศุกร์นี้รับรองท่านผู้ชมครับว่ามันกว่าอีกามินแน่เพราะอีกามินแค่เป็นตัวละครเล็กๆเท่านั้นเองท่านผู้ชมรู้ว่ามันเตรียมคนแบบอีกามินอีกจำนวนมากที่จะเข้ามาในเมืองไทยผมจะเล่าเรื่องกระบวนการที่ใหญ่โตมากเลยซึ่งอีรุ่งริ่งหรืออีที่มาตัวเปล่านี่นะฮะอีนางมารร้ายนี่นะคงรู้ว่าคือใครนะเป็นหนึ่งในละครของกระบวนการอันนี้เครือข่ายนี้เรื่องแน็กชาลีกับจีกามินจริงๆแล้วท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นประเด็นเล็กๆเรื่องดราม่าระหว่างดาราคู่จิ้นหนุ่มไทยกับสาวเกาหลีลึกๆแล้วท่านผู้ชมครับมันมีนัยยะที่สำคัญหลายประการก็ปรากฏว่าเราไปสืบค้นพบข้อมูลเพิ่มเติมว่าช่องทางโซเชียลมีเดียและ TikTok ในปัจจุบันนั้นเป็นช่องทางในการดูดเงินเลยนะดูดเงินจากแฟนคลับได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากมันมีฟีเจอร์ที่ชื่อ พี เค ท่านผู้ชมครับย่อมาจากว่า Player Kill คือกิจกรรมที่เปิดไลฟ์ทั้งสองช่องกันเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์เพื่อเปิด engagement แข่งขันกันเพื่ออะไรท่านผู้ชมเพื่อรับของขวัญจากคนโง่ผู้ชมก็คือใครก็คนไทยที่โง่ๆนี่ไงเป็นคนตัดสินว่าใครผู้ชนะคือตัดสินว่าคนไหนที่ผู้ชมเปย์ให้มากที่สุดเป็นเรื่องตลกแล้วท่านผู้ชมรู้ไหมไอ้พวกที่เปย์ให้ไอ้พวกอีกามินหรืออีพวกนี้เนี่ยนะไม่ใช่คนมีเงินมีทองหรอกคนที่ต้นเดือนไม่ชนปลายเดือนนะฮะหรือว่ามีเงินอยู่เล็กน้อยแทนที่เอาเงินไปทำประโยชน์ให้กับครอบครัวตัวเองไปทำบุญทำทานทางอื่นเด็กที่ไร้ค่าเล่าเรียนที่ยังต้องวิ่งเต้นทำงานพาร์ทไทม์นักศึกษาแพทย์บางคน ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทหรือ แปดหมื่นหนึ่งพัน บาท ต้องมาทำงานร้านกาแฟตอนกลางคืนแทนที่จะไปหาทางช่วยเหลือคนพวกนี้ไม่กลับเข้ามายุ่งเรื่องไอ้พวกบ้าๆในฟีเจอร์ พี เค นี่คือมีการส่งสติ๊กเกอร์แข่งนี่เองแล้วท่านผู้ชมจำได้ไหมที่อีรุ่งริ่งมันบอกมันเอาส่วนแบ่งสติ๊กเกอร์ของเนี่ยเอาไปให้แน็กชาลี ห้าแสน บาทก็อีนี่แหละเป็นหนึ่งในกระบวนการเครือข่ายที่มันสร้างขึ้นมาเครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายเกาหลีที่ปั่นทุกอย่างขึ้นมาแล้วผมจะเอาให้ดูว่าวันศุกร์นี้ผมจะเอาเบื้องหน้าเบื้องหลังของอีรุ่งริ่งให้ดูว่าอีนี่นอกจากตอหลดตอแหลแล้วเป็นคนที่หลอกลวงและต้มตุ๋นตัวแม่เลยผมจะขุดประวัติมันมาเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างซึ่งไม่เคยมีใครขุดมาเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วท่านผู้ชมรับรองว่าไม่เคยฟังอย่างที่ไหนแล้วฟังแล้วจะแค้นใจตัวเองท่านผู้ชมที่เสือกไปสนับสนุนมันแล้วจะเห็นใจแน็กชาลีของขวัญที่นอกจากสติ๊กเกอร์ยังมีของขวัญมีการส่งของขวัญท่านผู้ชมมูลค่าหลักสิบบาทไปถึงแสนบาทจริงๆไม่ใช่ของขวัญบ้าแม่แม่งก็คือสติ๊กเกอร์นั่นเองอ่ะอย่างเช่นส่งหมวกให้เก้าสิบเก้า coin แต่ต้องจ่ายเป็นเงินไทยสองร้อยเจ็ดบาทนะส่งหัวใจให้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า coin ซึ่งคนไทยส่งให้มากเลยหัวใจสี่ร้อยสิบเจ็ดบาทแค่กดสติ๊กเกอร์แล้วคุณเสียไปสี่ร้อยสิบเจ็ดบาทให้กับอีนางตัวดีหรือไอ้ตัวดีคนไหนก็ตามท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ส่งสติ๊กเกอร์แบบนี้ท่านสบายดีอยู่เหรอท่านผู้ชมมีแม้แต่สติ๊กเกอร์เรือยอชต์ สองหมื่น coin สี่หมื่นสองพัน บาท จู่ๆคุณกดเรือยอชต์ไปแล้วคุณต้องจ่าย สี่หมื่นสองพัน บาทคุณจะบ้าแล้วหรือว่าส่งสิงโต สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้า coin เป็นเงิน หกหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทมี TikTok Universe สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า coin คิดเป็นเงินอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทท่านผู้ชมนี่คือความบ้าของคนท่านผู้ชมที่มีสติและปรากฏว่าไอ้พวกนี้เนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเรียนหนังสือหรือทำงานมีร่ำรวยขึ้นมาเขาไม่สนใจเลยเพราะว่าเงินมันหายากคุณกดสติ๊กเกอร์แล้วคุณต้องจ่ายแม่งสี่หมื่นบาทไล่พวกหาเช้ากินค่ำทำงานโรงงานเนี่ยเสือกเข้าไปกับเขาด้วยส่งสติ๊กเกอร์เสียไปสี่ร้อยสิบเจ็ดบาทเฮ้ยพวกคุณสบายดีเหรอเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับเมื่อผมสืบประวัติและย้อนดูพฤติกรรมต่างๆแล้วอีนางจีกามินเป็นแค่หนึ่งในกระบวนการเกาหลีที่ขนมาหลอกเงินเมืองไทยเพราะคนไทยหลอกง่ายเหมือนกันคอนเซปต์กระบวนทัศน์ไม่ได้ต่างกับโบราณเลยท่านผู้ชมเคยไปงานรำวงใช่ไหมหรือว่าไปงานร้านคาเฟ่แล้วก็มีนักร้องขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมก็เอาพวงมาลัยที่ผูกด้วยเงินเนี่ยร้อยสองร้อยห้าร้อยพาแล้วสิ่งที่อาเสียอาเฮียหรือใครตามเอาพวงมาลัยพาคล้องคอสิ่งที่ได้ก็คือว่าอย่างมากที่สุดก็คือจุ๊บแก้มทีหนึ่งจุ๊บแต่พวกที่จ่ายสติ๊กเกอร์เยอะๆอย่างมากมันก็เอ่ยชื่อของท่านที่ในรายการของมันโอ้ยใจฟู หากูเสียไปตั้งสี่หมื่นกว่าบาทวันพรุ่งนี้ตื่นมาตอนเช้าแม่งจำชื่อกูไม่ได้ละท่านผู้ชมครับยุคนี้โซเชียลมีเดียมีเปลี่ยนเป็นการเปย์สติ๊กเกอร์ต่างๆเพื่ออะไรไหมเพื่อทำให้ความโง่ท่านผู้ชมได้แสดงความชื่นชมแล้วมันก็จะมีไอ้คนบ้าอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเฮ้ยมึงเชียร์คนนี้กูเชียร์คนนี้แล้วกันมันบ้ากันไปแล้วเหรอสังคมไทยแม่งถึงไม่ไปไหนกันไงแม่งก็เลยระดมจ่ายกันไม่อั้นเป็นไม่ได้ไงแม่งจ่ายถึงสิบล้านใครได้เงินมากที่สุดไอ้ตัวละครมีกามินได้มากสุดคนนั้นชนะแล้วถามหน่อยที่ไอ้คนเปย์อย่างพวกคุณที่โง่ๆเนี่ยได้อะไรมั่งที่ไปเชียร์เขาฐานะทางบ้านคุณเป็นยังไงบ้างนี่ไงท่านผู้ชมครับน่าช้ำใจไหมน่าช้ำใจไหมท่านผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องเอกเรื่องหนึ่งในวันศุกร์ที่จะถึงนี้รับรองรับประกันว่ามันหยดหยดติ๋ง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 เลยอีกามินเป็นแค่ตัวละครตัวละครหนึ่งมันยังมีอีกหลายคนที่ไอ้พวก network พวกเกาหลีพวกนี้สีเทาไอ้พวกนี้พวกสีเทาเตรียมจะส่งเข้ามาเมืองไทยแต่บังเอิญเมืองไทยเนี่ยอีกามินถูกหวยไปเจอแน็กชาลีซึ่งสงสารพี่แน็กเราก็ไม่รู้เรื่องมารู้ทีหลังว่าไอ้พีเคตัวการถึงอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่อยากจะพูดผมพูดแทนเลยพี่แน็กพี่แน็กยอมรับเลยพี่แน็กนี่โง่ท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่านี่คือน้ำจิ้ม teaser วันนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนดีไหมและวันศุกร์ดินถล่มฟ้าทลายแน่จากเรื่องไอ้ network พวกนี้ไม่มีใครรายงานไม่มีใครออกอากาศแบบนี้แล้วอีนางนักประชาสัมพันธ์ที่ออกมาเชียร์กามินตอนนี้เงียบสนิทแล้วลงรูไปหมดแล้วเพราะสิ่งที่ผมพูดนั้นมันเป็นความจริงมีหนึ่งเดียวครับสวัสดีครับ